เสียขาดจงปองเจงแปง ตามหาน้องแดงตั้งแต่เดือน 3 ปีนี้ยังไม่เห็นหน้า ก็ยังอุตส่าห์เฝ้าติดเฝ้าตาม ถึงใคร พี่ก็ไต่ถามเลยข่าวคนงามอยู่อยุธยา จากสกลเมืองหนองหานมนจากนครพนมนี้มาอยู่ออสเตรเลีย ฮัลโหล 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 จ๊ะเอ๋ วันนี้กับพี่น้องทุกคนทุกคนสบายดีกันบ่จ้า ยายชมพู่กาสบายดี วันนี้ยายชมพู่ไปช้อปปิ้งที่สปริงเวลมาอีกแล้ว เสียงแจ้วแววกามาอีกแล้ว Hello everyone, how are you today? For me, I'm okay every day, every minute. <laughs> เข้าโหมดปกติ <laughs> I went shopping again today. Come and help me, everyone. Come on, come on, come and help me. I have a lot, a lot, everything in here. Now I have table. In my kitchen, they put table for me already, but not finished. Not done yet. You see, everything disappear. Everything disappear. Only me not disappear yet. <laughs> เมื่อนี้ยายชมพู่ไปช้อปปิ้งมาอีกแล้วเห็นไหมได้ของมาหลายเลยที่มาซอยยายชมพู่เก็บของเข้าตู้เก็บของเมี่ยนเห็นไหมเก็บของเมี่ยนก็หมายถึงว่าเก็บของเข้าตู้นะคะ เก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะแม้มีโต๊ะด้วยนี่แม่มีโต๊ะด้วย แต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างหายไปหมดเลยค่ะนะ เป็นเฮียนห้างค่ะเฮียนห้าง <laughs> ยายชมพู่เฮียนห้างได้อะไรมามั่งได้เค้กมานะคะ ได้เค้กมานี่เค้กสายรุ้ง I have cake นะ Them cake or them call mem rainbow cake, rainbow cake like I buy 1 2 3 4 5. I buy five, five. Give me five. I going to put in the fridge. คอยจากอีสานหลายปีเข้ามาอยู่กรุงศรีอีสานเมืองฟ้าทำงานแลกกับเงินเลี้ยง ชีวา บริการเพิ่มพลังให้รถลา คนเข้าขานนามว่าเป็นเด็กปั๊มน้ำมัน บ่มีไผมาสนใจเรา คู่อับเฉาเราต้องจำทนเจ็บดวงใจจนจนมอบเพื่อคนรักจริง ที่รถเก๋งขี่ก็เข้าที่ดีดัง ไอ้คนบ้านนอกขี่แต่จักรยาน เลิศบ่ <laughs> เลิศใส่แม่นแต่งงามได้ก็ได้ โอเค everyone like my sing. <laughs> This one, what is it? Potato. Oh no, tomato, not potato. Tomato ก็คือบักเขียเคียบักเขียเคีย tomato บักเขียเคีย potato ก็คืออันบักอือโอ้บ่แม่นบักอือ <laughs> บ่แม่นบักอือยังก็ละมันเทศมันเทศมันแก้วบ่แม่นบักอือเด้อเห็นบ่ <laughs> นี่เห็นไหมมะเขือเคียนะคะ Thai people they call มะเขือเทศ อีสานอีสานไทยอีสาน call มะเขือเคีย บักเขียเคีย บักเขียเคียมะเขือเทศ tomato นะบักเขียเคียมะเขือเทศ บัก tomato นะ <laughs> You รู้ You know, you know, you do you know, do you know? <laughs> Put it here first. And what is it? Hot cross bun again. Hot cross bun. Hot cross bun Thai people call ขนมปังลูกเกดขนมปังลูกเกด hot cross bun ขนมปังลูกเกด And oh, a lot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 . This one first. Take the easy one first. The easy one first. Biscuit. Today we going to have party. Come have party with us. Okay, everyone. มื้อนี้ยายชมพู่สิมีปาร์ตี้สิเฮ็ดปาร์ตี้กินแบบครอบครัว ปาร์ตี้สดใสกินแบบครอบครัว ชิมิชิมิมากินนำยายชมพู่ได้จ้าเด้อหิมะหิมะพี่น้องสุขูสุคน อันนี้ก็เอาไว้นี่เนาะจ้ะเนาะแล้วก็มีมาม่าไว้ๆของยายชมพู่บ้านเฮาแหมเห็นบ่ซองละ This one noodle, right? I buy at Coles. Ah, this my call guarantee again. I 85 cent for one. 85 cent, very cheap, very cheap บ่85เซนต์85เซนต์อันดอลลาร์ออสเตรเลีย85เซนต์ออสเตรเลียนะคะ I buy one, two, three, one, two, three, four. Have two more where? I think I buy 10. I think I buy 10. Oh, have egg. Have only egg. Egg, egg, egg. I think I buy 10. This one Schweppes นะ Schweppes put with tonic Schweppes อันนี้ก็เป็นอหย่างนี้บ้านเขาเอิ้นแหนม pepperoni ไหมนี่ pepperoni Thai people they call แหนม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 แล้วก็อันนี้ olive olive Thai people call มะกอกน้ำมะกอกน้ำ mean olive olive นะ pepperoni แหนมแหนมอีสานบ้านเฮาไหมแหนมอีสาน pepperoni อันนี้อย่างปาดโทคือใหญ่แต่พี่อายอู้อันนี้ I don't know. I don't know this one. อันนี้ one ว่า seafood sauce นี่ปะ seafood sauce นี่อันนี้ก็เป็นอันแฮมดอกนี่แฮมแฮมแฮมนะคะแฮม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  I going to put everything away first and I come back one second ว่าเอาของไปไว้ก่อนเดี๋ยวคีมา1 นาที1 นาทีเดี๋ยวมานะจ๊ะ ก่อนเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำกบเขียดมันร้องงึมงำระงมไปทั่วท้องนา ฝนตกที่ไรคิดถึงขวัญใจของข้าแม่ดอกสโนบ้านนามานั่งจัดของเข้าตู้ดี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 ฝนตกที่ไรคิดถึงขวัญใจของข้าแม่ดอกสโนบ้านนามานั่งจัดของเข้าตู้เย็น อุบอุบอุบกบเฒ่าฮ้อง มันก็เลยเสียงเฒ่า เป็นจังใดบาทีนี้ว่า <laughs> เบิ่งต่อ Everything okay, everything gonna be alright, everything gonna be so okay. Who is she? ชมพูแสงจันทร์ Channel. Welcome to my channel, everyone. If you like my movie, please like and share and subscribe for me, please <laughs> นะ If you love me, like me, like my movie, and so you not miss out for my new movie. Press the bell too, so not miss out my new movie. Everything gonna be alright, everything gonna be so okay. One minute, one minute. มาแล้วนะจ๊ะ I coming with the big plate again. Going to show you something เห็นไหมเจ้านี้มาอวดมาอ้างแล้วนะคะ เป็นไอ้กุ้งนะคะ กุ้งค่ะ กุ้ง prawn ซี prawn prawn Prawn, prawn, prawn. Cook already. I went to Springvale. I buy in Springvale 2 kilo. เนี่ย this one 2 kilo, 1 kilo $24 เนี่ย 2 kilo how much? มา2กิโลจักบาทเนาะนี่เนาะ One minute. 51 $51 28 cent. $51 ออสเตรเลีย 78 cent for 2 kilo. Big giant one นะกุ้งยักษ์เนี่ย2กิโลได้นี่2กิโลอัน51 51ดอลลาร์กลัวกลัว51ดอลลาร์2กิโลมาเลิศปะ51ดอลลาร์28เซนต์มาเลิศมันแต่ไม่กินน้ำข่อยเทปปาร์ตี้สู้กินมื้อแลงใช่ไหม Come and join me. I want to make party. Make party tonight. Come and join us, okay? Come on, come on. I leave in here first and I go into peel. I peel, peel. If I not peel, my husband cannot eat because him don't know how to peel, so I have to peel for him. Peel, peel, and then make put in a plate very nice. You will see later, okay? You will see later. I put in here first. What out บ่อันเขาสิมาแบบว่ามันแกะเปียกมันออกเพราะคันว่าแกะเปียกพ่อใหญ่เฮ็ดกินบ่เป็นพ่อใหญ่น่ะต้องแกะเปียกออกให้เล่าไงมาเป็นภรรยาที่ดีนะคะ ต้องดูแลสามีนะคะ ใช่ไหมคะอีหยังเดี๋ยวไปเอาถาดหน่อยมาก่อนสมาคือมีหลายอย่างหลายแนวแต่แป๊บหนึ่งไอ้ coming มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเดี๋ยวอันนี้เป็นอันนี้อู้ปัดคือดำเลยโอ้ very black. What is it? โอ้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  What is it? โอ้อู้หูหูหูปลาหมึกโอ้โหว้าวลูกขี้มันแตกว่ะมันคือดำปลาหมึกปลาหมึก Calamari อ๋อ squid โอ้ big giant one. ว้าวใหญ่คักปะนะบ่ใหญ่คักบ่แฟนคลับบอกว่าให้ซื้อปลาหมึกสดมากินได้ย่ายไปสั่นว่ามันบ่มีแม่จ้าก็เลยได้ปลาหมึกแบบนี้มาเห็นบ่นี่แบบนี้ก็กินเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวสิมาย่างสู่กินเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวจะมาย่างสู่กินนะคะคุณน่ะมีตัวใหญ่ๆซื้อมาสองตัวเนี่ยตัวใหญ่ๆเลยเห็นบ่เอาเบิ่งใกล้บ่ได้เพราะมันย่ำมันย่อยไง I cannot give you look too closer, but because the water deep deep, the dirty water, see, very black. I clean and then I cooking later, okay? I clean hand first, you look. Oh, and then I have to take this one away also, so clean and everything perfect, and then I cooking, okay? เนาะเอานี่ออกไปก่อนเนาะมาบ่ตัวใหญ่คักบ่มันจะแข้งบ่ได้น้ำมันสิหกตัวใหญ่คักบ่เดี๋ยวมาแป๊บนึงมาแล้วจ้า I coming เนี่ย I clean everything beautiful, perfect นะอันนี้มันอย่างไรอ๋ออันนี้เป็นกุ้งกุ้ง this prawn. I'm going to put in the freezer first, okay? มาแล้วมาแล้วเห็นบ่ง่ายบ่การจัดของเข้าตู้ยาสุคู่นี่เลยสแมนแตนเลย เลิศสะแมนแตนเลย วันนี้มันอีหยังนี่ What is it? What is it? โอ้ อันนี้เป็นอีหยังเนาะบัดที่นี่บ่ฮู้จัก This one I don't know its name come from cow or come from buffalo. No idea. Maybe from cow inside เนี่ย I don't know name, sorry. I going to show you. You look เนี่ย I don't know, 1 minute. Okay, now so you can see close. มองเห็นชัดบ่มันคือหยังล่ะฮู้อยู่อันนี้เป็นผ้าขี้ริ้วนี่ผ้าขี้ริ้วแต่ว่าอันนี้บ่ฮู้จักนี่ I don't know name English and Thai name I don't know too. I know only delicious. I'm going to eat show make you hungry. Really big, so big. This one นะ all together $16.90 เนี่ยเห็นปะบ่แพงเลยถือเนี่ยนะอันนี้กับอันเนี้ยสองอันเนี่ย16ดอลลาร์อันห้า16ดอลลาร์90เซนต์ถึกเนาะเห็นปะสิมาให้อันเฮ็ดพูดพวกเจ้ากินกินแบบดิบๆจังซี่เลยเนาะเห็นปะแบบเฮ็ดน้ำจิ้มเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดสดๆมันกินแบบดิบๆล้างดีๆก็ได้ค่อนสิกินโซ่พวกเจ้าสิเด้เห็นบ่เนี่ยกินดิบได้เด้สิบอกให้บ่เฮ็ดให้พวกเจ้าน้ำลายไหลวันนี้ข้อยสิไปแล้วข้อยสิไปแกะกุ้งนี่ I going to peel prawn, peel prawn. See you next movie eating นะ movie eating, movie party, movie. Okay, so พ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปเฮ็ดอันคลิปกินข้าวคลิปกินข้าวคลิปปาร์ตี้กินข้าวสามคนพ่อแม่ลูกเนาะจ้ะเนาะมันนี้ยายสมก็สิแกะกุ้งเด้บัดนี้แกะกุ้งล้างมือล้างไม้เฮ็ดอีหยังเก็บอีหยังมันเรียบร้อยเนาะ I going to clean up everything. See you in next movie. See you soon. I wish everybody happy, enjoy with everything. Have money come, money go. Have good money for spend, for keep, have income a lot, and I wish everybody good luck forever ever. <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าฮักสุผู้สู่คนร่ำร่ำรวยรวยร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะจ้าเด้อขอมีความสุขกับการทำงานทำการให้เงินทองไหลมาเทมาให้มีเงินหลายหลายตัดน้ำยังตัดไม่ขาด ตัดสวาทน้อยจะตัดขาดอย่างไร ตัดบุ ยังมีเยื่อใย น้อยตัดน้ำใจ ควรมีเมตตา ฉันหลงรักคนผู้หญิงชื่อน้อย เฝ้ารักเฝ้าคอย แต่น้อยไม่เคยเห็นใจ เธอเกลียดผมไม่มีเยื่อใย ทำไมทิ้งผมได้ลงคอ โอ้น้อยใจดำเหลือเกิน Love everyone ฮักสุขุสุคนบ๊ายบาย